สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน Wanida พามาชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ใต้สะพานนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นท่าน้ำนะคะ เพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นสะพานนะคะ สะพานข้ามเนาะ นี่ ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆนี่สวยงามมากเลยนะคะ นี่ ดู นะคะ ดูสีสวยมาก เนี่ย เห็นไหมคะ เรื่องอลามเลย นี่เห็นไหมคะ ลมพัดย้อยๆสวยงามมากเลยนะคะ มันอาจจะนั่นแสงหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ก็สวยนะคะ นี่นะคะ ใบไม้ใบหญ้านะคะ ดูให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ดูความสวยงามของมันเนาะ ดู สวยไหมคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ